จากการบรรยายทั้ง 3 ครั้งที่ผ่านมานะครับ ผู้ประกอบการคงจะเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับว่าการบัญชีมีความสำคัญสำหรับการดำเนินธุรกิจ สำหรับการสร้างธุรกิจของท่าน และสิ่งที่จำเป็นก็คือการสร้างรายการทางการบัญชีต้องระบุให้ได้ว่าเกิดรายการทางธุรกิจแล้วจะเป็นรายการทางบัญชีหรือไม่ เมื่อเกิดรายการทางธุรกิจจะเป็นรายการทางบัญชีได้ทบทวนนะครับ ต้องมีบันทึกรายการทางบัญชี และเมื่อมีการบันทึกรายการทางการบัญชีก็จะมีเรื่องของการจัดทำเป็นงบการเงิน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีงบการเงินนั้น เราไม่ได้จบแค่นั้นครับ เราต้องวิเคราะห์งบการเงินนั้นออกมาให้ได้ ในมุมมองของเจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการครับ แล้วเมื่อเราวิเคราะห์งบการเงินนั้นได้มันคือการวิเคราะห์ธุรกิจครับ การวิเคราะห์ธุรกิจนั่นคืออะไรครับ นั่นคือข้อมูลที่ส่งต่อมาให้ท่านใช้ในขบวนการในการตัดสินใจที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปในวันต่อๆไปข้างหน้าครับ เราพบกันมา2 episode นะครับ หรือ2ตอนแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการบัญชีเพื่อผู้ประกอบการครับ ครั้งนี้จะเป็นตอนที่3ครับ จะว่าด้วยเรื่องของหลักพื้นฐานของระบบบัญชีนะครับ ว่ามีอะไรบ้างมาดูในรายละเอียดกันแบบลึกๆเลยครับ เรามาเริ่มต้นทำความเข้าใจพื้นฐานขององค์ประกอบบัญชีในงบการเงินแรกก่อนเลยครับ เราเรียกกันว่างบแสดงฐานะทางการเงินหรือมีชื่อหนึ่งว่า งบดุลนะครับ งบดุลนะครับประกอบด้วย3ส่วนครับ ตอนนี้ผมให้ภาพเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับ ว่าแบ่งออกเป็น A B และ C นะครับ ทีนี้ A B C คืออะไรครับ มาดูกันครับ เรายังลืมไม่ได้นะครับ ในเรื่องของ T account ที่พูดไว้ในการบรรยายครั้งก่อนๆครับ ต้องเอามาใช้ครับ T account ที่แบ่งข้างซ้ายเป็นเดบิตและข้างขวาเป็นเดบิตนะครับ เพราะฉะนั้น A ก็คือฝั่งเดบิตและ B และ C ก็คือฝั่งเครดิตนะครับ ทีนี้มาลงรายละเอียดครับว่า A คืออะไรกันครับ A นะครับคือสินทรัพย์ครับ สินทรัพย์ในที่นี้คือทรัพยากรครับ เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ก็คือทรัพยากรของกิจการนะครับ ที่มีมูลค่าเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วสามารถสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้กับกิจการได้นะครับ สามารถเรียกชำระคืนเปลี่ยนผ่านเป็นเงินสดได้นะครับ ที่ใช้คำว่าเรียกชำระคืนได้ผมยกตัวอย่างเช่นลูกหนี้ครับ ณ วันหนึ่งที่เป็นลูกหนี้เมื่อถึงเวลาชำระก็จะเปลี่ยนเป็นเงินสดให้กิจการได้มีสภาพคล่องขึ้นได้นะครับ เพราะนั้น ส่วน A ก็คือฝั่งเดบิตที่เป็นสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เป็นเครดิตประกอบด้วย B และ C นะครับ มาเริ่มที่ B ก่อนครับ B คือหนี้สินหรือภาระนะครับ หรือสิ่งที่มีภาระผูกพัน นั่นคือสภาพหนี้ของกิจการนะครับ เรามีภาระผูกพัน เราจะต้องชำระภาระผูกพันนี้ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่นะครับ นั่นก็คือ A หรือทรัพย์สินนะครับ ที่มีมูลค่าที่เท่ากันนะครับ ดังนั้น B คือส่วนหนึ่งของฝั่งขวามือหรือฝั่งเครดิตแล้วนะครับ สินเชื่อไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะยาวนะครับ ถ้า เกิด ภาวะที่เป็นเจ้าหนี้ขึ้นมาจะอยู่ในหมวด B ทั้งหมดนะครับ และอีกส่วน หนึ่งก็คือ C C คือส่วนของเจ้าของกิจการนะครับ ส่วนของเจ้าของกิจการนะครับที่เรียกว่า equity นะครับ อาจจะประกอบด้วยทุนที่เจ้าของกิจการลงมาบวกกับกำไรสะสมหรือสำรองต่างๆก็ได้ครับ แต่ถ้ายังไม่มีกำไรสะสมหรือสำรองต่างๆ มันก็คือทุนของเจ้าของกิจการหรือของผู้ประกอบการนั่นเองครับ เรามาจับรวมกัน ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นพื้นฐานของงบแสดงฐานะทางการเงินหรืองบดุลเนี่ยนะครับ มันจะมีสมการอยู่ตัวหนึ่งครับ ที่เรียกว่าสมการ balance sheet หรือสมการของงบดุล ฝั่งที่เป็น A คือสินทรัพย์ครับ จะต้องเท่ากับฝั่งที่เป็น B คือหนี้สินบวกกับฝั่งที่เป็น C นะครับ คือส่วนของเจ้าของเสมอครับ และนี่คือสมการ ทางการบัญชีของงบแสดงฐานะทางการเงิน หรือที่เรียกอีกอย่างว่างบดุลครับ จำง่ายๆ A เท่ากับ B บวก C ครับ และ T account มันถูกแบ่งออกมาเป็น2ฟากนี้เหมือนเดิมครับ ที่เราเอามาใช้ในการทำความเข้าใจครับ เราได้เข้าใจงบการเงินนะครับ งบแรกคืองบแสดงฐานะทางการเงินหรืองบดุลไปแล้วครับ ขอย้ำความทรงจำที่บรรยายไปในครั้งที่1และครั้งที่2อีกครั้งหนึ่งนะครับ การที่จะเกิดรายการที่จะมาบันทึกในงบดุลหรือรายการบัญชีทางด้านอื่นๆได้จะประกอบด้วย ภาพ การ แสดงในหน้าจอนี้นะครับก็คือมีการระบุรายการครับ รายการทำให้เกิดรายการทางการบัญชีนะครับ แล้วรายการนั้นจะต้องมีมูลค่าทางธุรกิจที่วัดค่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวัดค่าได้ก็จะเป็นรูปของมูลค่าทางการเงิน ก่อให้เกิดการบันทึกรายการ ซึ่งเป็นรายการตาม ข้อกำหนดทางการบัญชีนั้นนะครับมีการรวมยอดของแต่ละรายการทำให้เกิดรายงานการ ทางการบัญชีเกิดขึ้นนะครับแล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์มาตีความนะครับ นี่คือทบทวนส่วนเก่าครับหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับในเรื่องของงบการเงินงบแรกที่ชื่อว่างบดุลครับ รายการทางการบัญชีที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับจะต้องถูกใช้ด้วยลักษณะของการบันทึกรายการที่เป็นเดบิตหรือเครดิตที่เป็นรูป T account เป็นรูปตัว T ที่ผมบอกไว้เนี่ยนะครับรายละเอียดค่อยไปดูกันลึกๆอีกทีแต่ให้มีพื้นฐานความเข้าใจว่าถ้ามีเดบิตต้องมีเครดิตแล้วในเรื่องของงบดุลเมื่อกี้เนี่ยมันก็มีสมการไว้อันนั้นต้องอย่าลืมนะครับ T account ครับเป็นสิ่งที่จำเป็นในพื้นฐานในการทำความเข้าใจนะครับจะอยู่กับผู้ประกอบการตลอดไปครับ และที่สำคัญมากๆก็คือเส้นของระยะเวลาครับ ขอ ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับพอเรามาเข้าใจในเรื่องนี้แล้วนะครับพอจะบันทึกรายการบัญชีนะครับรายการที่เกิดขึ้นแล้วนะครับในปัจจุบันจะส่งผลให้เป็นรายการที่เกิดขึ้นไปแล้วเป็นรายการในอดีตนะครับก็ถึงจะนำมาบันทึกเป็นรายการทางการบัญชีครับแต่ในแง่ของผู้ประกอบการอย่าลืมครับเราต้องมองไปในอนาคตคือ Day Zero plus N เพราะนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ยแหละครับที่เราจะต้องมาใช้ในการวิเคราะห์และมองไปไกลๆครับเพื่อให้เกิดมุมมองหรือวิชั่นของผู้ประกอบการที่สามารถสร้างความสำเร็จให้ธุรกิจได้ครับ งบดุลนะครับที่ให้ภาพไปเมื่อกี้หรืองบแสดงฐานะการเงินก็จะมีลักษณะของบัญชีรูปตัว T หรือ T account ซ่อนอยู่ในรูป T account ตัวใหญ่นะครับ เริ่มจากฝั่งสินทรัพย์เห็นไหมครับก็จะมี ทั้งด้านเดบิตและเครดิตหนี้สินก็จะมีทั้งเดบิตและเครดิตเหมือนกันครับเป็นรูป T account เป็นไงครับมันมีเดบิตเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือนำมาให้เกิดสินทรัพย์หรือเกิดทรัพยากรของกิจการแต่ในทำนองเดียวกันครับถ้ามีการใช้ทรัพยากรนั้นออกไปก็เกิดการเครดิตออกไปนะครับในทำนองเดียวกันฝั่งหนี้สินและส่วนของเจ้าของนะครับการได้มาหรือมีภาระผูกพันก็อยู่ที่ฝั่งเครดิตเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีการชำระภาระผูกพันของหนี้สินออกไปก็ออกไปทางด้านเดบิตให้ลดลงนะครับหรือส่วนเจ้าของถ้าถูก ลดทอนลงมานะครับก็จะถูกเดบิตออกไปนี่คือโครงสร้างสมการทางการบัญชีคร่าวๆครับแล้วก็ จำภาพได้นะครับที่เรามีกรอบให้เห็นครับฝั่งสินทรัพย์คือสีน้ำเงินนะครับส่วนฝั่งด้านขวามือคือหนี้สินและส่วนของเจ้าของก็คือสีแดงและสีเขียวที่ผมตีกรอบให้นะครับสมการยังเป็น เหมือนเดิมครับ สมการยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับสมการที่ว่าเหมือนเดิมคือทรัพย์สินเท่ากับหนี้สินบวกทุนนะครับ A เท่ากับ B บวก C เพราะนั้นถ้าดูตัวอย่างงบการเงินตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนครับว่าฝั่งทรัพย์สินที่มียอดรวมเท่ากับ 735,000 บาทนะครับจะเท่ากับฝั่งของหนี้สินบวกกับส่วนของเจ้าของนะครับก็จะได้ตัวเลขที่ 735,000 เท่ากันนะครับผมเพราะนั้นสองข้างนี้คือสิ่งที่ยืนยันว่านี่คือสมการทางการบัญชีในลักษณะของงบดุลที่เราจะต้อง ระลึกไว้เสมอว่าต้องเท่ากันนะครับ ครับงบการเงินแรกก็จบไปแล้วนะครับเป็น episode ที่ 3 หรือ EP 3 เดี๋ยวมาพบกันใน EP 4 ครับอย่าลืมติดตามจาก QR Code นี้นะครับ EP 4 จะเป็นงบการเงินที่ 2 ว่าด้วยงบกำไรขาดทุนหรืองบแสดงผลการดำเนินงานต่อไปครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน EP 4 ครับ